สวัสดีครับผม Cmoz วันนี้ผมจะมาสอนคุณในวิธีการทำพื้นหลังโปร่งใสในโปรแกรม vTube Studio กันนะครับผม โดยไม่ต้องใช้ Chroma Key หรือ Green Screen เลย ส่วนวิธีการทำเป็นยังไงนั้นมาชมกันได้เลยครับ ครับ โดยวิธีการทำนะครับก็จะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะครับผม โดยวิธีแรกคือการใช้ ColorPicker ในโปรแกรม vTube Studio ที่มีมาให้เลยนะครับผม และก็วิธีที่ 2 นั้นก็จะเป็นการใช้ปลั๊กอิน NDI 5 Runtime นะครับผม โดยในวันนี้ผมจะมาสอนคุณทำทั้ง 2 วิธีกันเลยนะครับผม มาครับ โดยในวิธีแรกก็สามารถทำได้ดังนี้นะครับผม เมื่อเข้าโปรแกรม vTube Studio แล้วให้กดดับเบิลคลิกนะครับผม เลือกไปที่เปลี่ยนพื้นหลัง พิมพ์ไปว่า Color หรือว่า ColorPicker นะครับผม หรือพิมพ์แค่ CO อย่างนี้แล้วก็มาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเลือกเข้าไปนี่นะครับ มันจะบอกว่าสามารถทำพื้นหลังได้นะครับผมทำพื้นหลังโปร่งใสได้บน Windows โดยไม่ต้องใช้ Chroma Key หรือ Green Screen นะครับผม วิธีทำมันก็บอกนะครับผม แต่เราก็จะกดโอเค เราก็จะมาเลือก ผมจะบอกไว้ให้เลยนะครับผมว่าเวลาเลือกสีให้เลือกสีดำนะครับผม เพราะว่าถ้าเลือกสีอื่นเนี่ย เวลาทำให้พื้นหลังโปร่งใสตัวสีอื่นๆเนี่ย มันจะทำให้ติดตัวโมเดลเป็นขอบๆมาได้นิดนึงนะครับผมเนี่ยครับ ให้เลื่อนมาเป็นสีดำ แล้วก็เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้กดติ๊ก Transparent in Capture นะครับผม โอเค เมื่อเสร็จแล้วให้กดปิดตรงนี้ไปได้เลยครับ ครับ แล้วก็มาในส่วนของในตัวโปรแกรม OBS นะครับผม เมื่อเราเลือก Screen Capture ให้เรากดดับเบิลคลิกไปครับ แล้วก็กด Allow Transparency นะครับผม เท่านี้ตัวพื้นหลังมันก็จะเป็นพื้นหลังโปร่งใสแล้วนะครับผม เมื่อกดเสร็จแล้วให้กดโอเคนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของวิธีแรก เราจะมาดูในส่วนของวิธีที่ 2 กันเลยนะครับ ครับโดยวิธีที่ 2 นี้นะครับผมได้เรียนรู้มาจาก VTuber คนนึงนะครับผมชื่อว่าคุณกะทินั่นเองนะครับผม โดยคุณกะทิเนี่ยได้ทำ document เอาไว้ให้นะครับผมว่าวิธีการเนี้ยมันทำยังไงบ้าง แต่ว่าด้วยที่ตัวโปรแกรม vTube Studio มันก็อัปเดต และก็ตัว NDI มันก็อัปเดต ผมก็เลยจะมาสอนคุณแบบใหม่นี้เลยนะครับผม โอเค ส่วนวิธีนั้นเป็นยังไงไปดูครับ ครับในส่วนของวิธีที่ 2 นะครับผม ถ้าคุณใช้โปรแกรม OBS คุณจะต้องโหลดปลั๊กอินเสริมตัวหนึ่งที่เรียกว่า NDI 5 Runtime นะครับผม ส่วนคนที่ใช้ Streamlabs อยู่แล้วนะครับผม คุณไม่ต้องโหลดเพิ่มครับ เพราะมันมีแถมให้แล้วเรียบร้อย ครับ ในส่วนของตัวไฟล์ปลั๊กอินนี้นะครับผม ผมก็จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คำอธิบายนะครับผม เมื่อคุณกดเข้ามาคุณก็จะมาโผล่ใน ไฟล์ของ Google Drive ที่ผมแชร์ไว้ให้นะครับผมก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับ แต่ว่าในส่วนนี้ผมขอข้ามนะครับ เพราะว่าผมมีติดอยู่ในเครื่องคอมแล้วเรียบร้อย โดยเมื่อเรากดดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับของผมมันก็จะเป็น NDI 5 Runtime นะครับผม เราก็ทำการกดติดตั้งไปเลยนะครับ มันก็จะมาโผล่นี่นะครับ Setup กด Yes กด Accept กด Next กด Next ไป กด Install โอเค แล้วก็กด Finish ครับผม ครับ เราก็เท่านี้เราก็จะติดตั้งตัวปลั๊กอินเสริมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมครับในส่วนของวิธีตั้งค่าในวิธีการใช้ปลั๊กอินนะครับผมก็ทำได้ง่ายๆเลยครับก็ เหมือนวิธีแรกเลยก็ให้เราเลือก ColorPicker ก่อนเป็นตัวสีดำแล้วก็ตั้งค่า Transparent in Capture เมื่อเรากดเสร็จแล้วก็มาที่ตั้งค่านะครับผมมาที่ตัวเว็บแคม เลื่อนลงมา จะเจอนี่นะครับผมในส่วนของเมนู NDI เราก็จะกดเปิดใช้งาน เปิดตัว NDI V5 ด้วยนะครับผม โอเค เมื่อเรากดเปิดมันก็จะมาให้เราไปตั้งค่าในตัวของ OBS นะครับผม ให้เป็นตัว Sink ก็จะเป็น Network กดโอเคไป แล้วก็กด NDI Resolution ไป แล้วก็ตั้งค่าให้เป็น 192 1920 คูณ 1080 นะครับผม ในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลังนะครับผมว่าทำไมเราต้องตั้งแบบนี้ ครับ โดยในส่วนของตัว OBS ก็ให้เราตั้งค่าดังนี้ครับผม กด Add ขึ้นมา มันก็จะมีตัวเมนูใหม่ขึ้นมาเป็น NDI Source นะครับผม กด Yes กดตั้งชื่อ ผมจะตั้งเป็นโมเดลแล้วกันนะครับผม กดโอเคไป แล้วก็เลือก มันก็จะมีโผล่ตัวนี้ขึ้นมานะครับผม ตัว Live 2D Camera NDI 5 กด นี่นะครับผม แล้วก็กด Sync ก็จะเลือกเป็น Network ตามที่มันบอกให้เราทำในโปรแกรม vtubestudio นะครับผม แล้วก็กดโอเค นะ มันก็จะมาโผล่มาอยู่ในหน้านี้แล้วเรียบร้อยนะครับผม โดยในส่วนของตัว NDI Resolution นะครับ มีหน้าที่ในการ fix ขนาดของตัวหน้าจอที่จะแสดง Output ไปยังตัว OBS หรือว่าตัวโปรแกรม Capture ของเรานะครับผมว่า fix ขนาดเท่าไหร่ โดยผมตั้งเป็นขนาด Full HD นะครับผม 1920 คูณ 1080 เมื่อเรากดย่อขนาดหน้าจอของตัวโปรแกรม vtubestudio ตัว Output ที่ส่งออกมาจากโปรแกรมนะครับผมก็จะไม่ได้รับผลกระทบนะครับผม เมื่อเราใช้ตัว NDI นะครับ ครับ โดยข้อดีของ plugin NDI นี้นะครับผมก็คือมันสามารถซ่อน UI ของตัวโปรแกรม vtubestudio ได้นะครับผมครับ และนี่นะครับผมคือเวลามันแสดงผลผ่าน OBS นะครับผม ตัวเวลาเราใช้ปลั๊กอิน NDI มันจะซ่อน UI เวลาเรากดใช้งานสิ่งของต่างๆใน vTube Studio นะครับผม สมมติว่าผมจะตั้งค่าอะไรสักอย่าง เวลาใช้ NDI นะครับผม มันก็จะถูกซ่อนไปหมดเลยนะครับผม เมื่อเทียบกับการใช้แค่ซ่อนพื้นหลังธรรมดาธรรมดา แบบวิธีแรกนะครับ และก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการทำพื้นหลังโปร่งใสในโปรแกรม vTube Studio นะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าอยากแชร์ความรู้นี้ให้ใครก็กดแชร์ด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้าผมจะลงสาระอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ